นำเสนอเมนูใหม่ นมมะพร้าวแล้วก็เผือกหอมนะคะ เป็นเมนูแปลกใหม่ที่อร่อยมากมาแนะนำมะพร้าวนะคะ เป็นนมมะพร้าว ต่อด้วยเผือกหอมค่ะ ต่อด้วยครีมชีส นี่เลย เมนูมะพร้าวเผือกหอม ทูโทน อร่อยมาก นี่เลยค่ะ